สวัสดีครับพบกับผมช่างบิ๊กครับผมเช่นเคยครับวันนี้พามาชมกับเจ้ามิตซูปาเจโร่นะครับวันนี้เป็น นี่ครับเครื่อง คันนี้ก็มาเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับแล้วก็จะมาสอนวิธีการรีเซ็ตนะครับ เพราะว่าเวลา ครบกิโลระยะนะครับของมิตซูนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับตอนสตาร์ทรถใหม่ๆนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ นี่ฮะมันก็จะขึ้นให้เข้าตรวจสอบนะครับตามระยะนะครับก็ เรามาดูวิธีการรีเซ็ตกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้ทำการปิดกุญแจก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไททันธรรมดาก็จะมีปุ่มกดตรงนี้นะครับให้กดตรงปุ่มตรงหน้าเรือนไมล์ได้เลยนะครับแต่อันนี้เป็นปาเจโร่นะครับมันจะมีปุ่มที่เรือนไมล์นะครับก็คือปุ่มนี้นะครับให้เรากดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะขึ้นตัวนี้นะครับ รูปประแจนะครับนี่นะครับ โอเค แล้วก็ให้เราทำการ กดแช่นะครับ หนึ่งครั้งแล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่ฮะ ถ้าเป็นตัวมิตซูก็จะเป็นเหมือนกันนะครับให้กดตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวเตือนก็จะหายไป นะครับ นี่ฮะไม่ขึ้นแล้วนะครับก็คือวิธีการรีเซ็ตกิโลนะครับระยะนะครับที่เข้าเช็คตามศูนย์บริการนะครับเนื่องจากบางคันก็ไม่ได้เข้าตาม เช็คศูนย์แล้วนะครับก็คือหมดประกันไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็เข้าอู่นอกนะครับบางทีอู่นอกบางทีอาจจะทำไม่ได้นะครับก็ลูกค้าบางคนก็ต้องทำเองนะครับหรือว่าให้ช่างทำให้แบบนี้ก็ได้นะครับก็เอามาให้ดูกันนะครับ